เอาละครับ
0-0
แปรล่างข้าม แรกข้ามครับ หมอราชราวีลากเข้าไปปัดโอ้โห สุดๆครับเจ้ามอสนะครับ ไปล่างข้ามฟรี นี่
มันจับดึกมันติมันเร็ว
เตะดีเตะดี
พร้อมครับ 0-0
ไม่น่าจะเตะให้สังกัดราชนาวี ไม่เจ้ามอสเตะดี นั่น
ได้แต้ม
ตะกร้อของ เตะให้วิไลสารคาม เดี๋ยวผมไปศึกษามาหมดที่ไม่รู้อะไร ตะกร้อทุกท่านเนี่ยคุณต้องไปลงแต่ผมลงไม่ค่อยถูก
เจอเบี้ยแก้วได้มา
แต้ม 1-0
1-0ครับว่าไง ปอนโอ้โหปอน100 ล้านเนี่ย เอาแล้วครับ
เอาโลด เอาเลย
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับเจ้า
แต้ม 0-1
0-1ครับเจ้ามอสของ8ตัดมาเจ้าดมสารคามยกไปมอสโอ้โหปาดอีกแล้วครับท่าน
เชิญครับ
นี่ไอ้นี่
นี่ฮะบู
เขาก็ไอ้นี่พี่เบิร์ดละพวกเนี่ย
ของยองอยู่ป่าตะออกกลางโอ้โหอย่าง
ดู
ถ้าลูกสิเกียมันเตะมาลงเถียง
เอาละครับ
ตอนนี้เกมมันคนว่าเอ็นไม่ขี่คุย
นี่ใส่น้ำลายกับพี่นี่แจ๋ว
แต้ม 0-1
0-1ว่าไงเจ้ามอสตัดไปเจ้าปอนบอกว่าเล่นเอง เจ้ามอสโอ้ตามแก้ไขเอาแล้วครับแต้มสกอร์แต้มเท่าแล้วครับตอนนี้นะครับ
ได้แต้ม
เอาแล้วครับ ฝั่งทางนู้นนะครับ เจ้าปอนตัวเตะครับเสื้อขาวนะครับเจ้ามอสของ8นะครับ ตัวยก ทางนี้เจ้ามอสเหมือนกันครับมอสราชนาวีนะครับโอ้โห
2-0 ได้แต้ม
คู่กับเจ้าโดมนะครับ ฝั่งเดินสายสารคามนะครับ
3-0
3-0ว่าไงครับปอนเปิดลูกนี้หายแน่นอนครับฮึม โอ้โห ไม่ต้องห่วงครับ สุดๆครับเจ้าปอนนะครับ
แต้ม 0-3
0-3ครับ โอ้ยโดมว่าไง เตะหรือเปล่ามอสโอ้
ได้แต้ม
สะบัดขาพลาดครับโอ้โหเจ้ามอสครับ
1-3
1-3ครับ ตัดมาโอ้โหเจ้าว่าไงเจ้าโดมโยกเข้าไป มอสโอ้โหปาด
เปลี่ยนทรงครับ
สุดๆครับ ปาดเร็วมากครับขานี่โอ้โหปุ๊บปั๊บนะครับ
แต้ม3-1
3-1ตัดไป ปอนเปิดมอสยกไม่ใช่โอ้โห
เปลี่ยนทรงครับ
โอ้โหคู่ฝั่งนั้นเจ้าปอนและเจ้า มอสสวนกุหลาบครับ มอสของ8นะครับ
นักกีฬาพร้อมครับแต้ม
ใครชนะครับ
1-3
แปรกับแปรอ๋อพี่สมรสครับชนะพี่แจ็คยโสธรครับโอ้ยปาดหนักจริงๆกับมอสครับ
เปลี่ยนทรงครับ
เอาละครับ คือทั้งคู่ตอนนี้เป็นต้นเกมนะยังไม่ออกนะครับอาวุธนะครับอาวุธทั้งสองทีมยังไม่ออกนะครับ
แต้ม3-1
3-1มอสยกมอสของ8ยก เอ้าปอน โอ้โห
ได้แต้ม
ไม่ข้ามเขาจะปอนโอ้โหใส่เต็มแข้งเลยเมื่อกี้ครับนี่แทบขาดครับ
แต้ม4-1
4-1โอ้โหตัดไปมอสของ8ว่าไงนะครับยกเข้ามาสวยๆปอน โอ้โห ไม่ต้องรับแล้วครับ ไม่ต้องรับแล้วครับ โอ้โหสุดๆครับ ตัวเตะตีนระเบิดแน่นอนครับจะปอนครับ
แต้ม1-4
1-4ครับ ตัดมาโอ้ยโดมครับแน่นครับยกเข้ามา โอ้โหสุดๆครับ
เปลี่ยนทรงครับ
หมอราชนาวีครับเฉียวพิฆาตครับ บางโอจะแลกข้ามใช่ไหมครับ โอ้
แต้ม4-1
ท่านไม่ขาด บอลครับครับโอ้ โอ้
เปลี่ยนทรงครับ
ลูกนี้นะครับเจ้ามอสวิ่งรับเลยครับไม่กลัวแล้วครับนี่แหละครับนักสู้ครับ
ผู้เดียวกับชนครับปิดแอร์ให้หน่อยครับหนาวครับ แต้ม1-4
1-4มอสคลอง8โอ้ตัดมาจะโดมโอ้ เสิร์ฟดีครับมอสคลอง8ครับโอ้โห
ได้แต้ม
เป็นแต้มแล้วครับตอนนี้นะครับ เอาแล้วครับ
แต้ม2-4
2-4ครับ ชมได้แต่วันนี้ครับพรุ่งนี้ไม่มีให้ชมแล้วครับเข้ามาดูนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ
ตะกร้อออก
แบ่งกันดูนะครับอย่าดูคนเดียว มันไม่ดีนะครับ 4-2 4-2ครับตอนนี้ลากไปปอน ฮับ โอ้โห ติดเดี่ยวเจ้าโดมโอ้โหไม่อยู่ครับ
เปลี่ยนส่งครับ
เตะแรงครับจะปอนนะครับ
ไปตื้น
สุดๆครับคู่นี้นะครับ มอสของ8ว่าไงหรือมอสซึงกุหลาบ
แต้ม 2-4
2-4โอ้ยหลอกหน้าเท้าโอ้เดิมโดมเกือบหลงครับ มอส ไอ้ครับโอ้โหปาดครับ สุดๆครับเจ้ามอสครับเฉียวนรกครับ ยังไม่ออก คือน่าจะกักอะไรมอสมึงมอสน่าสลาวีเนี่ยน่าจะกักยังไม่เตะเต็ม ตัดไปมอสเจ้ามอสคลอง8ยก บอล ผมบอกแล้วครับผมบอกแล้วบางโอต้องไปแลกครับเกมนี้ต้องเข้าแลกซะแล้วนะครับ ข้ามเขียวกับต้นฟุกอ่ะ บางโอต้องไปแลกข้ามฟรี
2-4
เจ้าหมอบอกว่าลากเด็กผม จ้วโอ้โหสุดๆครับ
เปลี่ยนส่งครับ
ฝ่าเท้าเลย ฝ่าเท้านี่เจ้ามอสนี่สะบัดแรงมากครับสะบัดได้ดีมากครับ4-2ครับ มอสรัตนาวีตัดไปจะมอสคลอง8ว่าไงโยกเข้ามาปอน โอ้โห โอ้ เป็นแต้มครับ
หนูเกิดไม่นอนเหรอ
โอ้โหสุดๆครับ เอาแล้วครับเจ้าโดม ฮะ เจ้าโดมติดเกี่ยวหรือแป๊กอ่ะ โอ้โหสุดๆครับเจ้าโดม
คือจัง
แป๊ก โอ้ยขนาด คือหันหลังใส่เลยครับเมื่อกี้นะครับ
บอลลบแม่นลบแล้ว
ถ้าเกิดเขาเตะเนี่ยเต็มแผ่นหลังแน่นอนครับเมื่อกี้นะครับ
นักกีฬาพร้อมครับแต้ม5-2
5-2ตัดไป ว่าไงครับโยกเข้ามาปอนครับ
ไม่ห้องแล้ว
สุดๆครับ
เปลี่ยนส่งครับ
คู่นี้ โอ้โหน่าไงครับจะมอสคลอง8ว่าไม่สู้แผลนี้จะไปสู้แผลไหนครับ
บางโอเดียวกับแอดมินเกมดิ
ตัดมาว่าไงครับโดมโอ้โหแน่นครับโยกเข้าไปมอส ครับโอ้โหสุดๆครับ
เนี่ย แอดมินเกมเสร็จ
โอ้โห
โอ้โหเดาอย่างเลย
เขียวครับกระทืบปาดโอ้โห
แต้ม
แรก
5-2
สุดมันครับคู่นี้ สุดทั้งคู่ครับ
เปลี่ยนส่งครับ
ได้สู้หมดครับ
ฮะตอนนี้เวลา
2-5
3 ทุ่ม 33 3 ทุ่มครึ่ง เหลี่ยมหัวพี่สมรส
ออก
เตะยังครับ 2-1อ๋อพี่สมรสนะครับ FC ที่ถามเข้ามานะครับพี่สมรสเหนื่อยแล้วครับตอนนี้วันนี้ไม่ได้เตะครับน่าจะเป็นศุกร์หน้าครับหัวร้วน
แต้ม
2-1 ครับ
5-2
5-2โอ้ยหมอของ8โยกเข้ามา โอ้ โอ้เจ้ามอสเซ็งตัวเองครับมอสคลองแปดครับบอกว่าโอ้ลูกแรกรับไม่ดีครับมันปิ้นนะครับ
ได้แต้ม
เอาละครับเป็นแต้มของเดินสายสารคามครับมอสรัชนาวีและเจ้าโดม
แต้ม6-2
6-2ตัดไปเจ้าปอนเปิด ยกปอน โอ้โห ดูสิครับ เสียงลูกตะกร้อทบพื้นดังฟู่โอ้โหสุดๆครับคู่นี้
มันเกิดชอบใจ
แต้ม
เกิดชอบ
2-6
เอาหน้าไปรับนี่ผมบอกได้เลยนะครับ จมูกแตกโอ้ย
เสียครับ
โอ้โห
เหยียบแห้ง
กระทืบแหลกไหมจะมอสราชนาวีเนาะ ข้อเท้าดีมาก แอดมินต้องไปหาเสียแล้วแบบนี้ชอบเฉียว
แต้ม
เห็น
6-2
คือเห็นต้นฟุกนะเห็นต้นฟุกแล้วมาเห็นว่ามอสราชนาวีโอ้โหสะบัดเท้า เอาแล้วครับ
มันไปแม่นเลยวะ โอ้โคตรเปย์เลยเราเยอะต้องอีเยอะ
แต้ม2-6
เด็กที่โง่
2-6ครับ
เด็กที่โง่
ตัดมาโดมหนึ่งโดมสองมอรัตนาวีฮบโอ้
นี่เราเลย
ได้แต้ม
วัวป่าแล้วเดี๋ยวมันเมียนร้องเด็กว่า
โอ้โห
ป่าเดี๋ยวมันบนเอาอยู่บ้านเขา
มาแล้วครับแต้มของเจ้าปอนและเจ้ามอสของแปด
3-6
3-6ไม่เตะสิดอก
มันจำมันดียังไอ้ชาติเต็มร้อย
เร็วจริงๆครับเจ้าหมอราชนาวีนะครับ
ขึ้นไปกินเบียร์กับมี่นะครับเด้อ แต้ม6-3
6-3นะครับ ตัดไป ปอนครับโอ้โหไม่ต้องรับแล้วคู่นี้มันแน่นอนครับ
1-2ครับ
ไม่ปล่อยมาเกย
เสียโอและครับ
ไม่ช่วยกันเลย
เดี๋ยวจัดให้ดู ไม่ถูกต้อง คือ
แต้ม3-6
คือดีใครดีมันดิถ้าใครท่ามัน โอ้โห
เปลี่ยนส่งครับ
กระทืบไหม แอดมินก็มีท่าแอดมินปาด อย่างเดียวแอดมินเนี่ยก็เหมือนเสียโอเนี่ยปาดจนข้อเท้าเสื่อมเนี่ย
แต้ม6-3
ปาดจนไม่มีเงินจะจ่ายเขา
ได้แต้ม
ไปแต้มครับโอ้โหสารคามครับ
แต้มครับ7-3
7-3ครับ โอ้โหนำไปเยอะพอสมควรครับ เอาแล้วครับ มอดคลอง8และเจ้าปอนต้องให้กำลังใจกันแล้วครับต้องสู้นะครับ
แต้ม3-7
3-7ตัดมาโอ้โห1ครับเจ้าโดม2มอสว่าไง จั๊วโอ้โห
คักกว่าเตะอีก
กระทืบเนี่ยโห ให้แอดมินไปทำเหรอครับขาหลุดเลย
แต้ม7-3
กระทืบหนักมากนะครับกระทืบเร็วขาเร็วนะครับ มันเลยแรง ครับ โดมเกี่ยวโดม เกี่ยวยังไงอ่ะ
แต้ม3-7
3-7โดม1โดม2จั๊วโอ้โหมาเลยครับเตะต่ำๆเจ้ามอสครับ ลูกเตะ
เปลี่ยนส่งครับ
มอสละนาวี FC เยอะนะเตะช็อตอ่ะ
เดี๋ยวไม่ชอบปาดช็อตเด้ปาดที่เราช็อตหมดได้เงินกระเป๋าช็อตไปหมดเลย
คือถ้าผมปาดนะเตรียมเอากระเป๋ามาใส่ตังเลยฝั่งตรงข้าม <laughs> ตู้ ATM แตก
แต้ม7-3
7-3โอ้โหยมมอสเปิดหนึ่ง เรียบร้อยเปล่า ครับโอ้โหสุดๆครับปอนครับ
เปลี่ยนส่งครับ
ปอนบอลเตะร้อยดิบอลเตะร้อย
แต้ม3-7
เฮ้ยอย่าชี้มาทาง อย่าชี้มาทางผม ผมไม่รู้ใคร ไม่เตะไปยังไม่เตะไป
แต้ม7-3
7-3โอ้มอสซ้ายนั่นยกเข้ามา โอ้โห เอาละครับ วัดกันทั้งคู่นะครับ ระหว่างตัวยกตัวทำนะครับ
แต้ม3-7
ผมก็บอกไม่ถูกเลยครับ3-7อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับแต้มล็อกครับมอสบอกว่าปล่อยผมผมเล่นเอง โอ้โห ชอบจริงๆครับเฉียวนี่นะครับ ผมเห็นเท่ชัยภูมิแล้วผมไปเห็นมอสราชนาวีเนี่ยโอ้โห สุดๆครับเจ้ามอส ฝั่งทางนู้นก็ไม่ใช่ธรรมดาครับเป็นมอสคลองแปดครับยกขึ้นเนี่ย
แต้ม
เจ้าปอนก็เตะโอ้โห
7-3
ลูกนี่แทบแตกครับ ดูครับดูเกมเตะครับ โอ้โหสุดๆครับ มาเขียวแรกกับ เต็มรอบสมสโอ้โหสุดๆครับคู่นี้
แต้ม3-7
3-7หยอดมาโอ้ยโดมถ้าข้ามมาเนี่ยไม่รับไม่ได้แน่นอนครับลูกนี้นะครับ โอ้โห
แย่ตบมุกดีเลยคือ
โดมแต่ว่าเจ้าโดมนี่คือแบบ
แต้ม 7-3
ผมชอบนะ เจ้าโดมทำเหมือนคนไม่มีฝีมือไหม ชอบทำเหมือนคนไม่มีฝีมือพอไปเตะเต็มรอบเลยนะเนี่ย <laughs> ชอบหลอกกินไก่อ่อนๆไหมชอบกิน
แต้ม
มวยทะเลพวกนี้
3-7
นะครับ แอดมินก็เกือบตกนะครับ อ้าวมอสพลาดครับ
ได้แต้ม
มอสเป็นอะไรไปหรือเปล่าครับ <laughs> โอ้ เจ้ามอสก็อาชีพฝั่งนั้นมอสคลองแปดก็ปาดนรกเหมือนกันเลยครับ
แต้ม 4-7
จ้วเหมือนกันเลยครับ ปั่นมาโอ้ยโดมสุดๆครับเจ้าโดมลูกนี้ ปาด หมอนเขียวนรกจริงๆครับ ผมอยากเห็นเจ้ามอสคลองแปดและเจ้ามอสราชนาวีเดียวจริงๆครับปาดเขียวใส่กันเนี่ยผมชอบแน่นอนครับ
แต้ม7-4
ไป ว่าไงเจ้ามอสคลองแปดยกมา โอ้
ได้แต้ม
ปอนเตะพลาดครับลูกนี้เป็นแต้มของเจ้ามอสและเจ้าโดมครับเดินสายสารคามครับ
แต้ม8-4
8-4ว่าไงครับ ตัดมาเจ้ามอสคลองแปดยก โอ้โห เอาละครับ
4-8
4-8เอาแล้วก็จะมอสลากเข้าไปเขียวหรือเปล่าแน่นอน จั่ว
ได้แต้ม
เสร็จแล้วครับฝั่งนู้นได้แต้มแล้วครับตอนนี้นะครับ เจ้ามอสคลองแปดเราจะปอนเพิ่มแต้มขึ้นมาอีกหนึ่งแต้มครับ เกมแบบนี้นี่ต้องดูกันยาวๆครับ ออกหน้าไหนก็ได้นะครับ5-8ต้องดูกันยาวๆครับคู่นี้
5-8 แต้ม8-5
8-5 3ช่วงตัวไม่ห่างนะครับผมเนี่ย คือตอนนี้ดึงกันอยู่จบปอนครับโอ้โห โอ้ไม่ใช้มือค้ำเลยครับลูกนี้นะครับลังกาหลังครับเจ้าปอน ปอนจตุนะครับบ้านโคกสวนมอนนะครับ
แต้ม5-8
5-8ว่าไง โดม ผืนนี่สุดๆ ผืนเจ้าโดมนี่สุดๆจริงๆครับ ถึงอย่างว่านะครับเมื่อกี้ กล้ากับแอดมินเกมนะครับ โอ้โห ผมก็อย่างว่านะครับ
8-5
ถ่อมตัวมันมวยทะเลนะครับเจ้าโดม แต่พอเอาเข้าจริงๆเนี่ยโอ้สุดๆครับ ครับโอ้ เตะหนักเตะแรงก็จะปอน เอาละครับเกมนี้ไม่ยอมครับดูกันยาวๆนะครับ เริ่มเข้า
แต้ม
หนึบทั้งสองฝั่งแล้วครับตอนนี้5-8โดมอู้ซ้ายยกขวา
5-8
โอ้โห แมน ขาโอ้ยนั่นหายแต่ขาเนี่ยมั้ยถึงมันแหลกกับเสียโอ แหลกกับเสียโอนี่เห็นไหม
แต้ม8-5
โอ้โห โอ้จะปอนซันแบ็กโอ้โหสุดๆครับ โอ้โห มาเลยครับ ขึ้นขวาลงขวาครับเจ้าปอน ฮะ มาเลเซียครับ
แต้ม5-8
5-8ว่าไงลูกเสิร์ฟเจ้ามอสของ8จวด โดมโอ้โหนิดนึงครับลากเข้ามา โอ้ยเป็นแต้มหรือเปล่า ปอน ฮับโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห น่าเสียดายครับจะเป็นแต้มครับเมื่อกี้นะครับ
แต้ม8-5
8-5ว่าไงหมอรัชนาวีตัดไปหมอของ8ยกขึ้นปอน โอ้โหสุดๆครับ โอ้ มีตัวคุมอยู่เจ้ามอสคลอง8นี่ไม่ธรรมดาโอ้โหมอสรัชนาวีถอดเสื้อแล้วนะครับ ทุกท่านต้องรอชมเกม หนักๆแล้วนะครับตอนนี้นะครับ
แต้ม5-8
5-8คือล็อกกันไปล็อกกันมานะครับ โอ้ติดเกี่ยวครับ โอ้ยมาแล้วครับปาดเจ้ามอสคลอง8ครับ
ได้แต้ม
ดูสิครับ มา ให้ผมปาดบ้างอย่าปาดคนเดียวโอ้โหโชว์เลยครับเจ้ามอสคลอง8นะครับ
เคยชอบใจเลย
อาวุธหลัก
6-8
ขอให้โชว์เลยครับมอสคลอง8ครับ ท่านผู้ชมอย่าดูคนเดียว กดไลค์กดแชร์ โอ้สุดๆครับ ดูเจ้ามอสคลอง8ก็จะหมั่นเขี้ยวน่าจะโชว์เขียวเหมือนกันนะครับ
แต้ม8-6
8-6ครับ เกมมีอารมณ์ครับลูกนี้เอ้าโอ้โห พลาดแล้วครับปอน
ได้แต้ม นักกีฬาพร้อมแต้ม9-6
9-6ตัดไปมอสคลอง8-1มอสคลอง8-2โอ้โห ลูกจะล้นนี่เตะให้หายไปเลยนะครับ ต้นฟุก เข้าทางซันแบ็กมาเลย เอี้ยวตัวเตะเลยดิ จริงๆนี่ตัวนี้ แม่นเนาะ ขึ้นเตะ
แต้ม6-9
6-9ครับ โอ้โหปั่นมาโดมหนึ่ง โดมยก หมอซันแบ็กโอ้ เจ้าหมอรัตนาวีก็ซันแบ็กหายเหมือนกันนะครับ
โอ้ยจะมาแหลกก็กว่าเจ๊ทั้งเนี่ย แน่นอนเลยเหรอตัวยก
แต้ม9-6
9-6ครับถัดไปว่าไง มอสคลอง8ยกมา โอ้ จบปอนครับ ไปแล้วครับแต้มครับ ฝั่งเดินสายสารคามอยู่โดมและมอสของมอสรัชนาวีนะครับ ก็ น่าจะเป็นประมาณ10-5นะครับตอนนี้
แต้ม10-6
10-6โอ้ตัดหน้าขวาเจ้ามอสยังเร็วยกขึ้น โอ้โห มอสเลยมอสเดินเข้าไปถอดเสื้อหันหลังระวังดีๆเสียบเหงาเลย
ของหมดเลยครับภาษา
แต้ม6-10
6-10สกอร์อยู่ที่10-6ครับตอนนี้นะครับก็ยังบอกไม่ถูกนะครับ
10-6
10-6ฝากไลค์แชร์นะครับดูรอบดึกนะครับตอนนี้เอาจวดมาบอล
เซฟดีมากครับลูกนี้ครับ
สุดๆครับ
สุดยอดครับแอดมินครับ
ต้นฟุกนี่ไปเตะแรกนี่สุดๆ
เซฟถ้าเซฟไม่ได้โดนด่า เพิ่งไปเปลี่ยน กระจกมาใหม่
แต้ม6-10
6-10โอ้โห
ต่อ แต้ม10-6
10-6หมอนราชนาวีโอ้โห
6-10
6-10ห่าง4ช่วงตัวจวกมอสลากไปกระทืบหรือเปล่า มาดกระทืบแห้งครับกระทืบแห้งเนี่ย สลักคามนะครับ นี่แหละครับปาด นรกนะครับ
แต้ม10-6
10-6เจ้าปอนก็เตะดีเตะหายเหมือนกันนะครับ เอิดแต่เขาปาดมาเขาก็ต้องกระโดดปาดได้อันนี้สะบัดขาตบเลยไหม
แค่เรื่องมันละบ่ใหญ่ตี
แต้ม6-10
ไอ้ตะกอนดึงบ่ไปหลัง
6-10ครับว่าไงเจ้ามอสรัตนาวี นี่ไหมขาไหมตบเอาเลยเดขาตบได้ยืนตบเลย
ก็ต้องขามดอกคุยได้
ยังเข้าไปตบยังไปตบเนาะโอ้โหสุดๆครับมอสรัฐาวีครับ
แต้ม10-6
10-6ครับว่าไงครับ เอาโอ้ กักกันก็จะปอนก็จะมอสครับ สุดๆครับ โอ้ยมาแล้วครับ11-6แล้วครับ
นักกีฬาแต้มในเกม
แต้มเดียวเกมครับ
11 11-6
11-6มอสหนึ่งโอ้ปินนิดนึงมอสยกเข้ามา โอ้โห โอ้ยนะครับ ผมจะเสียวแทนเจ้ามอสครับ ผมก็โอ้โห
แต้ม6-11
บอกย้อนเจ้าของช้อยวะ
6-11โอ้โห
เจ้าของช้อยเลยบอกมั่วย้อน
เจ้าโดมบอกว่าหยอดครับ ถ้าเดินเข้าไปเต็มๆแล้วครับเมื่อกี้นะครับ
ของยืดแบบ
แต้ม
สิลังเลย
11-6
11-6ครับ บอลเปิด จวก แต้มหรือเปล่า โอ้เจ้าโดมครับ เกมครับโอ้
เขาก็เล่นปานฟอร์มลงมา
เกม
โหเจ้ามอสคลองแปดและเจ้าปอนนะครับก็แพ้นะครับ ครับก็แพ้เจ้ามอสรัชนาวีและเจ้าโดมนะครับสุดมันนะครับไปด้วยสกอร์12นะครับเจ้าโดม12-6แต้มครับ สุดๆครับ